สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคน วันนี้วันศุกร์ที่ 16 แล้วเนาะ ก็เป็นวันที่ 6 วันที่ 6สำหรับการทำดั้งของสุเหมือนกัน ก็พรุ่งนี้จะครบ 1 อาทิตย์พอดี เห็นความเปลี่ยนแปลงกันบ้างไหมคะ ก็คือตอนนี้ รอยสีเหลืองๆเริ่มคืบคลานเข้ามาเยอะขึ้น นั่นแสดงว่ามันใกล้จะหายแล้ว ส่วนที่ช้ำรอบดวงตาแหละ รอบดวงตาไม่รู้จะหายเมื่อไหร่นะ แล้วก็ตรงดั้ง ตรงนี้ก็มีรอยช้ำ ก็วันพรุ่งนี้นะคะ โอ้จะไปตัดไหม เนี่ย ยังมีเลือดแห้งอยู่ ติดติดอยู่ พยายามเอาออกแล้วแต่มันเอาออกไม่ได้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยให้ที่คลินิกเขาจัดการดีกว่าเนาะ แล้วก็ อีกไม่นานแล้วค่ะ อีกไม่นานก็หน้าคงจะยุบ <laughs> แต่ตรงนี้คงไม่ยุบเพราะตรงนี้อ้วน <laughs> แล้วเดี๋ยวยังไงค่อยอัปเดตกันต่อไปนะว่าหลังจากทำดั้งแล้ว หน้ายุบดีแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เอ๊ะหรือต้องไปทำตาอีกหรือว่าเนี่ย เหลากราม ฉีดโบท็อกซ์ ทำปากบาง โอ้ เยอะ